បាទចាំឲ្យទៅគ្រប់គ្នាហើយតែខាងក្រោយចេញទៅ
อะไรกันครับเนี่ยล่าสุดเขมรออกแคมเปญมาว่าจะต้องจ้างสื่อต่างประเทศมารายงานข่าวการลิดรอนสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยซะอย่างนั้น รวมถึงมีการกล่าวขอบคุณด้วยว่าประเทศหลายๆประเทศที่ตอนนี้ได้เริ่มปิดด่านชายแดนกับประเทศไทยแล้วเนี่ยขอบคุณที่ช่วยสนับสนุนกัมพูชาเดี๋ยวนะ มีประเทศไหนปิดด่านวะกูงงไปหมดแล้วเนี่ย มีแต่ไทยเราเนี่ยปิดด่านกัมพูชา และจะจ้างนักข่าวมาตรวจสอบการลิดรอนสิทธิมนุษยชนที่ประเทศไทยเนี่ยระวังว่าเขาจะเจอการลิดรอนสิทธิมนุษยชนที่กัมพูชาก่อนนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะก็จะหาเรื่องราวที่มันเอียงวะของคนเขมรเอามาเล่ากับทุกๆคนฟังกัน ซึ่งเรื่องเอียงวะล่าสุดเกี่ยวกับคนเขมรเนี่ยก็คือมันมีสื่อสื่อหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสื่อใหญ่ในเขมรด้วยคนติดตามเนี่ยเยอะพอสมควรอยู่ดีก็ลงข่าวนะครับประมาณว่า เมื่อคืนเนี่ยมันมีการลิดรอนสิทธิมนุษยชนขั้นสุด ก็คือประเทศไทยเนี่ยไม่ยอมให้คนกัมพูชาเนี่ยออกจากประเทศนะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันมันเกิดความวุ่นวายขึ้นที่ด่านคลองลึก ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะก็ดูไลฟ์สดอยู่นะเอาตรงๆเรื่องนี้มันแทบไม่มีอะไรเลยนะครับที่มีการกระทบกระทั่งกัน หนักสุดก็คือการประทะกันทางฝีปากแล้วก็มีทหารของเราเนี่ยเข้าไปบอกให้คนเขมรค่อยๆถอยออกไปจากรั้วประตูชายแดนนะครับก็คือแค่นั้นเลยนะเพียงแต่สื่อเขมรเนี่ยโอ้โหลงข่าวใหญ่โตว่าประเทศไทยนั้นกลั่นแกล้งคนเขมรลิดรอนสิทธิคนเขมรมีการจับคนพิการขังคุกอีกต่างหากนะครับซึ่งอยากจะบอกว่าคนพิการคนนั้นเนี่ยที่เป็นเจหัวขาวๆแล้วก็แหกปากเนี่ยและหน้าตาก็คล้ายๆคุณมเน็ตอยู่เหมือนกันนะมีใครคิดเหมือนน้าบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้คือเจ๊คนนี้เนี่ยโดนจับเพราะหนีเข้าประเทศไทยแบบผิดกฎหมายนะครับรวมถึงเข้ามาแล้วก็ไม่ทำงานทำการวันๆเอาแต่ขอทานเรียกร้องความสงสารจากคนไทยซึ่งเรื่องเกี่ยวกับขอทานเนี่ยนะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรณรงค์กันนะครับว่าเจอขอทานก็ไม่ต้องให้เงิน หรือถ้าอยากจะให้จริงๆเนี่ยก็ขอดูบัตรประชาชนก่อนก็ดีนะแล้วไอ้การที่เราไม่ให้เงินขอทานเนี่ยมันไม่ได้เป็นบาปนะครับเผื่อหลายๆคนอาจจะกลัวบาปบางคนอยากจะทำบุญก็รบกวนไปทำบุญตามวัดหรือว่าซื้ออะไรให้ลูกๆหลานๆซื้ออะไรให้ตัวเองน่าจะได้บุญสักกว่าซะด้วยซ้ำหรือถ้าใครคิดไม่ออกจริงๆว่าจะเอาเงินไปทำอะไรก็สนับสนุนช่องน้าได้ตอนนี้น้ามีปุ่ม Super Thanks ให้กดแล้วถ้าใครที่อยากจะสนับสนุนช่องน้าหงอกก็จัดมาแม่วนเข้ามาเรื่องนี้ได้ไงวะเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับหลังจากที่มันมีเหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้นมันมีหลายสื่อในกัมพูชาได้เอาข่าวนี้ไปลงแล้วก็ประณามไทยใหญ่เลยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่มีอารยธรรมเป็นประเทศแห่งการลิดรอนสิทธิมนุษยชนนี่แม่งสลับกันสุดๆแต่สิ่งที่พวกเขารู้อย่างหนึ่งก็คือทำไมข่าวนี้เนี่ยทั่วโลกมันแทบไม่มีการรายงานข่าวออกมาเลยแม้แต่นิดมีเพียงแค่สื่อในกัมพูชาที่รายงานข่าวนี้แล้วก็สื่อจากประเทศจีนนิดๆหน่อยๆแค่นั้นและคนจีนเนี่ยก็แทบไม่ได้สนใจกับข่าวนี้เลย คนเขมรเนี่ยพวกเขาก็เลยไม่พอใจเป็นอย่างมากว่าทำไมสื่อต่างชาติถึงไม่ทำข่าวนี้ กลัวอะไรประเทศไทยนักหนาหรือคิดว่าพวกเขาเนี่ยเป็นพี่ใหญ่ของอาเซียนซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยผู้นำอ่อนแอกว่าทหารซะอีกประเทศไทยตอนนี้ไม่มีอะไรเลย เราจำเป็นจะต้องพยายามกดดันประเทศไทยให้ถึงที่สุดอะไรนู่นนี่นั่นแล้วก็มีการทำแคมเปญให้ รัฐบาลเนี่ยไปจ้างให้พวกนักข่าวจากต่างประเทศจากพวกสื่อใหญ่ๆเนี่ยมาทำข่าวที่ประเทศกัมพูชานะครับให้นักข่าวเหล่านั้นเนี่ยมาสัมผัสด้วยตัวเองว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่โหดร้ายแค่ไหนและมีการลิดรอนสิทธิมนุษยชนมากแค่ไหนรวมถึงนักข่าวของหน่วยงาน ยู เอ็น เราจะต้องแจ้งพวกเขาให้ทราบถึงเรื่องนี้ด้วยเพราะตอนนี้ ยู เอ็น ก็ไม่สนใจข่าวที่มันเกิดขึ้น ที่ชายแดนเลยนะไม่แน่ใจว่าทำไม ยู เอ็น ถึงไม่รายงานข่าวนี้แถมแค่นั้นไม่พอนะครับสื่อเขมรหลายสื่อได้มีการออกมาขอบคุณหลายๆประเทศ ที่ได้มีการสนับสนุนปิดพรมแดนชายแดนระหว่างไทยกับประเทศเหล่านั้นซึ่งนะก็งงๆเหมือนกันนะว่ามันมีประเทศไหนที่ตอนนี้ปิดด่านวะก็ไม่มีนะครับจะมีแค่ไทยเรานี่แหละที่ปิดด่านไม่ต้องการคบค้าสมาคมกับพวกเขมรแต่มีกัมพูชานี่แหละที่ออกมาเรียกร้องเหลือเกินว่าให้ไทยเนี่ยเปิดด่านนะก็งงเหมือนกันนะ ไอ้วุ้นเส้นตอนแรกบอกว่าไม่ต้องการคบค้าสมาคมกับไทยต้องการแบนสินค้าไทยแต่พอไทยปิดด่านพวกมะลึงดันบอกให้เปิดด่านซะอย่างนั้นเออทำอะไรโคตรสวนทางกันนะครับและคนเขมรก็ไม่คิดวิเคราะห์แยกแยะกันเลยสักนิดว่าต้องการที่จะตัดความสำคัญกับไทยและทำไมผู้นำอย่างตระกูลฮุนเนี่ยถึงต้องการให้ไทยนั้นเปิดด่านโคตรจะย้อนแย้ง แถมแค่นั้นไม่พอนะครับยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่พวกเขาจะพยายามส่งเรื่องความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยไปกับสถานทูตทุกๆประเทศได้ทราบและให้สถานทูตเหล่านั้นเนี่ยออกคำสั่งประณามประเทศไทยว่าเป็นประเทศที่มีแต่การลิดรอนสิทธิมนุษยชนก็เอาที่สบายใจกันแล้วกันนะครับระหว่างนะพวกเขาจะตอบกลับมาว่าพวกมึงนั่นแหละที่เป็นประเทศแห่งการลิดรอนสิทธิมนุษยชนและก็ไล่ให้กลับไปแก้สถานการณ์เกี่ยวกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้มันเฮี้ยนก่อนนะครับระวังเขาจะตอบกลับมาแบบนี้เราจะหน้าแหก ทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทำแคมเปญควรที่จะดึงนักข่าวต่างประเทศเข้ามาทำข่าวการลิดรอนสิทธิมนุษยชนที่ประเทศไทยคนเขมรเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าประเทศไทยก็มีการลงข่าวนี้เอาไว้เหมือนกันและพวกเขาก็ลงข่าวเป็นภาษาอังกฤษด้วย จริงๆเราก็ควรที่จะลงข่าวเป็นภาษาอังกฤษเช่นเดียวกันเพื่อป้องกันชาวต่างชาติเกิดความสับสน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสื่อที่ลงข่าวในกัมพูชาล้วนแต่เป็นสื่อท้องถิ่นทำให้คนภายนอกยังไม่ค่อยรู้ถึงเรื่องนี้สักเท่าไหร่แตกต่างกับนักข่าวที่ประเทศไทยมีแต่ข่าวช่องใหญ่ๆที่ลงพื้นที่ทำให้ต่างชาติเห็นแง่มุมในด้านเดียวและพวกเขาอาจจะเกิดการสับสนได้ในความเป็นจริงเราควรที่จะนำช่องดังๆของเราไปลงสถานที่จริงบ้างและถ้าให้ดีไปกว่านั้นก็สนับสนุนแนวคิดที่จะดึงนักข่าวจากต่างประเทศเข้ามาทำข่าวเพราะชาวโลกจะได้รู้ว่าประเทศไทยนั้นอันตรายแค่ไหน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขมรเราควรที่จะมีสื่อที่เป็นสำหรับชาวต่างชาติบ้างอย่างประเทศไทยพวกเขาก็มีบางกอกโพสต์ ที่รายงานข่าวที่เป็นภาษาอังกฤษเราก็ควรจะมี เดี๋ยวนะถ้าจำไม่ผิดนี่กัมพูชาก็มีไม่ใช่เหรอพนมเปญโพสต์แม่ไทยเรามีบางกอกโพสต์เขมรแม่งต้องมีพนมเปญโพสต์เอากับแม่งสิ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสื่อที่ประเทศไทยไม่ยอมรายงานข่าวที่เป็นความจริงให้ต่างชาติได้รับรู้เข้าไปอ่านสื่อไทยแล้วสิ่งที่เขารายงาน ไม่มีพูดถึงการลิดรอนสิทธิมนุษยชนเลยแม้แต่นิดเขาพูดประมาณว่าฝั่งเราที่ไม่ยอมเปิดด่านพยายามผลักความรับผิดชอบมาที่กัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเสียมเหล่านี้ประเทศก็พัฒนากันไปไกลมากแล้วแต่ทำไมผู้นำและประชาชนถึงได้มีทัศนคติที่ต่ำตมที่สุดในโลกขณะนี้ พวกเขาพูดอย่างแต่ทำอีกอย่าง แม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีไทยตอนแรกก็ดูเหมือนกับเป็นคนที่มีทัศนคติดี แต่ตอนนี้เธอกลับกลายเป็นคนที่อยู่ฝั่งเดียวกับทหารของพวกเสียมไปอีกคน สรุปแล้วคือพวกเขาเป็นเผ่าพันธุ์ที่เชื่อถือไม่ได้ แม่นายกกูตอนนี้ก็ต้องเอาตัวรอดก่อนสิวะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจริงๆไม่ต้องถึงขั้นจ้างนักข่าวต่างประเทศให้มาเสียเงินเสียทองหรอก ตอนนี้แค่มีแพลตฟอร์มต่างๆที่เราสามารถจะกระจายข่าวได้ด้วยตัวเอง ลำพังคนเขมรพยายามแชร์โพสต์แชร์คลิปแชร์ความรุนแรงในประเทศไทยให้ชาวโลกได้รู้ แค่นี้พวกเขาก็จะอยู่กันไม่เป็นสุขอยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขาบอกว่ามีเจตนาดีกับคนกัมพูชา แต่สิ่งที่เขาทำคือการยกระดับในการตอบโต้กัมพูชา เขาบอกว่าเขาเป็นประเทศที่ไม่ต้องการลิดรอนสิทธิมนุษยชน แต่สิ่งที่เขาทำมันคือการลิดรอนสิทธิมนุษยชนชัดๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขาทำมันช่างสวนทางกันในทุกๆเรื่อง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเชื้อชาติของคนไทยนั้นแย่มากๆ พวกเขาอาศัยอยู่ในพื้นที่ของเขมร Empire ชัดๆ ทุกผืนแผ่นดินในประเทศไทยเคยเป็นของอาณาจักรเขมรมาก่อน เสียดายถ้าคนเขมรไม่เข่นฆ่ากันเองป่านนี้อาณาจักรเขมรเราก็คงจะยังไม่ถูกแบ่งแยก โอ้เขมร Empire ก็มานะ อ่ะก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับ คอมเมนต์ของคนเขมรก็สรุปง่ายๆเลยนะ ก็ค่อนข้างที่จะไม่พอใจกับเรื่องวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นที่ด่านคลองลึกเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งไอ้เรื่องที่ว่าจะจ้างนักข่าวมาแฉว่าประเทศไทยมีการลิดรอนสิทธิมนุษยชนเนี่ยก็เอาที่สบายใจกันแล้วกันนะ ถ้ามีเงินจ้างก็เต็มที่เลยนะครับ แต่นาคิดว่าควรที่จะเก็บเงินเนี่ยเอาไว้ซื้อของกินซะดีกว่า เพราะนาได้ยินข่าวว่าในหลังจากนี้เนี่ยกำลังจะเกิดวิกฤตหนักในกัมพูชานะครับ เนื่องจากน้ำมันเนี่ยเริ่มขาดแคลนแล้วนะครับ รู้สึกว่าล่าสุดเนี่ยปั๊มปตทได้มีการประกาศหยุดจ่ายหยุดขายน้ำมันบางปั๊มแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ได้ข่าวว่าฮุนเซนเนี่ยโหต่อสายตรงไปให้วุ่นเลยนะ ไปขอซื้อน้ำมันจากประเทศต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่ายังไม่มีใครเนี่ยต้องการที่จะขายให้กัมพูชาซะด้วยซ้ำอย่าบอกนะครับว่าในหลังจากนี้มึงจะมาขอร้องอ้อนวอนให้ประเทศไทยเนี่ยส่งน้ำมันไปที่นั่น แล้วที่มันแย่ไปกว่านั้นเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้มันจะเริ่มมีปัญหาสินค้าไทยเนี่ยขาดตลาดแล้วนะพอเริ่มมีคนเขมรที่เป็นพวกหัวใสเนี่ยแห่ซื้อกักตุนของไทยเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับเพื่อที่จะรอจังหวะให้สินค้าไทยมันขาดตลาดแล้วค่อยมาปล่อยออกในราคาสูงๆซึ่งนาก็สนับสนุนแนวคิดนี้นะครับพยายามขายของไทยให้มันราคาสูงๆเดี๋ยวพวกเขาก็จะรู้ได้เองว่าไอ้การที่เขมรไม่รับสินค้าไทยไม่รับน้ำมันไทยไปเนี่ยมันเป็นการทำลายตัวเองชัดๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วยกันแล้วกันและคลิปนี้เนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมช่วงนี้เอ๊ะทำไมนะถึงมาหลายรอบคืออยากจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยข่าวเขมรแม่งเยอะมากๆนะครับนะก็เลยพยายามที่จะขยันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อทุกคนเนี่ยจะได้ไม่ตกข่าวสารกันที่ช่วงนี้มันอัปเดตกันไวซะเหลือเกินสำหรับในคลิปนี้หมดเวลาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวัสดีครับ